สวัสดีครับกับผมนายถาวรปรีดีผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่นนะครับในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้สำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่นของเราก็จัด กรอบแนวทางการยกระดับพัฒนาคุณภาพการศึกษาซึ่งกรอบแนวทางที่สำคัญกรอบแนวทางหนึ่งก็คือการขับเคลื่อน การ ส่งเสริมการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนะครับซึ่งภายใต้ ขอนแก่นเมืองนวัตกรรมการอ่านซึ่งในแต่ละตำบล ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นของเราก็ พัฒนานวัตกรรมนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมกิจกรรมการอ่านให้กับประชาชน ในทุกพื้นที่ทุกตำบลเพราะ กิจกรรมการอ่านนี้ถือว่าเป็นทักษะที่มีความสำคัญจะทำให้พี่น้องประชาชนนักศึกษากศนมีทักษะในการแสวงหาความรู้นะครับเพื่อที่จะนำความรู้ไปใช้ใน ชีวิตประจำวันพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนาภาระงานตามบทบาทหน้าที่ซึ่งกิจกรรมก็จะประกอบไปด้วยการส่งเสริมให้ครูตำบลนะครับได้พัฒนานวัตกรรมนะครับหลากหลายเพื่อที่จะนำไปส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนในแต่ละตำบลในแต่ละพื้นที่มีนิสัยรักการและก็มีอัตราการอ่านเพิ่มมากขึ้นครับ
คุณครูพี่เจี๊ยบนะคะ
ไป ยออะ รออา
หลังจากใครอ่านเสร็จแล้วนะคะ ให้มา
ไป ปอ
ห้องสมุดประชาชนของเรานะคะ บริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนะคะ จะเป็นหนังสือสั่งได้ Library Delivery นะคะ ส่งถึงบ้านบริการถึงที่นะคะ ตามสถานการณ์การแพร่เชื้อระบาดของโรคโคโรนานะคะ สองพันสิบเก้า นะคะ เราก็มีการบริการจัดส่งหนังสือถึงบ้านเลยนะคะ
โอ้โหท่านผู้ชมคะและดิฉันนะคะ ได้ตามพี่บรรณารักษ์มาส่งหนังสือถึงที่บ้านเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เมนูหนังสือของเราก็อยู่ในกล่องแล้ว แล้วก็ผู้ที่จะมารับบริการก็อยู่ตรงนี้แล้ว ไปดูกิจกรรมกันเลยค่ะ
มาส่งหนังสือแล้วนะคะ ตามที่พี่ใจได้สั่งไปนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดห้าเล่มนะคะ
แล้วหนังสือนี่สามารถยืมได้กี่วันคะ
ได้เจ็ดวันค่ะ
แต่ว่าถ้าส่งช้าหรือว่าคืนช้านี่มีค่าปรับอะไรยังไงไหมคะ
ไม่มีค่ะ <laughs> อันนี้ส่งพี่เจเขียนชื่อแล้วก็เขียน
<laughs> อันนี้บริการทุกระดับประทับใจนะคะ
ใช่ค่ะ เขียนชื่อชื่อเรื่องค่ะ อันนี้ก็
และนี่คือกิจกรรมดีๆที่กศนอำเภอซำสูงได้ ส่งเสริมลงมาถึงในพื้นที่ในชุมชนนะคะ